สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน4 ทุ่มนะครับตาราง login รายเดือนนะครับ กว่าตาดูไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังแจกไม่เยอะเท่าไหร่นะ จริงๆเนี่ยมันควรจะแจกกบดำนะครับ แล้วก็กบม่วงนะครับ เยอะกว่านี้สักนิดนึงแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะกระจายไปแจกในส่วนอื่นนะ ในส่วนของหินปลุกพลังก็โอ้โหนู่นเลยครับ ไปสักไกลเลยนะ อันนี้ก็ต้องอดทนกันนิดนึงครับ แล้วก็ตาราง login พิเศษ อันนี้บอกแล้วนะครับว่ามันต้องมีแน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะแจกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเปิดสักนิดนึงดูแล้วกันนะ ส่วนเจสสิก้าแดงนะครับ คือเขาแจกร่าง ultra นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าแจกต่อเนื่อง 20 วันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ ผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ไปดูประกาศนะครับ ส่วนแพ็กเกจหินปลุกพลังตรงนี้นะครับทำให้สายฟรีหลายคนบ่นเข้ามาว่าเฮ้ยแบบนี้สายเติมก็จะโหดกว่านะ คือมันเป็นเรื่องปกตินะ คือผมเองก็จะไม่ได้เติมแพ็คนี้นะครับถ้าจะเติมแพ็คนี้เนี่ยอาจจะเป็น ID หลักเพราะว่าต้องการทำคลิปนะ แต่ว่า ID รองไงผมก็ไม่ได้เติมเปิดผมเองก็อยู่ได้นะ คือเข้าใจนะว่าความยากมันต้องเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สายเติมที่อาจจะเติมไม่เยอะเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย Ranger สมมุติว่าเราได้หินปลุกพลังมาสลับร่างแต่ Ranger เปิดไม่ได้เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันนะอ่ะฉะนั้นตัวนี้นะครับคือด้วยความที่ว่าตัวเกมเขาแจกมาเรื่อยๆใช่ไหมเราก็อาจจะแบบว่า อดทนรอก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเขาบอกว่าแจก กี่ตัวเนี่ยน่าจะแจกเยอะนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจากภารกิจก็จะได้กบม่วงด้วย อันนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับเพิ่มโอกาสนะครับเป็นบราวน์กับเจสสิก้าซึ่งเป็น2ตัวใหม่ที่สามารถทำเป็น9ดาวได้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ เดี๋ยวกดรับของให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวดูนิดนึง อันนี้คือเขาแจกอะไรบ้าง คงจะเป็นเหรียญเป็นขนนกแล้วนะ ตามนั้นนะครับ เจสสิก้าแดงครับ โอ้โหผมนี่อยู่ในคลังเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ID 2ครับมีกบ ม่วงนะครับ20ตัวนะครับ ก็อยากจะได้ Ranger ตัวใหม่ เดี๋ยวเปิดด้วยตั๋วก่อน โอเค มาลุ้นกันครับ เพิ่มโอกาส ว่าจะได้ Ranger ตัวใหม่มาทดสอบมารีวิวกันหรือเปล่านะครับอันในคลิปที่เราก็ให้ดูกันเบื้องต้นนะ คืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยทำคลิปบทสรุปมาทีเดียวนะครับ คือเบื้องต้นก็แบบนี้ไปก่อนนะครับว่า Ranger 9ดาวนะครับ ก็ เวล240ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บวัตถุดิบกันไป ใช้เวลานิดนึงไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเราดูแล้วเนี่ย การทำเป็น9ดาวนะครับ แล้วก็ได้ความสามารถปลุกพลังเนี่ย มันก็ได้เหมือนได้ความสามารถ hyper เข้ามาเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะ ซึ่งเบื้องต้นเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะแบบสุ่มนะครับ คือวัตถุดิบ ผมว่ามันต้องใช้เวลาเยอะเอาจริงนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่ะมันอยู่ที่เรานะครับ ว่าจะอดทนได้มากแค่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดเติมเนี่ยมันก็อาจจะต้องเติมเยอะนะ อย่างแพ็กเกจนี้บางคนอาจจะแบบไม่อยากจะเสียเงินเติมแพ็กเกจ นะครับเพราะว่าราคาบางทีอาจจะดูแพงไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใช้วิธีการอดทนแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูครับ ID รองของผมเนี่ยไม่ได้ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้เราก็ไม่ได้เติมนะครับแพ็กเกจก็ไม่ได้เติมนะครับเราก็จะอาศัยเวลาแค่นั้นเองนะ ว่าแบบเดี๋ยวตัวเกมเขาต้องหาช่องทางมาแจกให้เราอ่ะหรือไม่อย่างน้อยนะมาแล้วโอเค แต่ว่าเป็นตัวปกตินะอยากได้ตัวแสงมืดนะครับเจสสิก้าจันทราโอเคมานะ เมื่อวานมีคนบ่นเยอะมากนะครับคือทุกรอบมันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับว่าเหมือนจะเปิดไม่ได้เลยนะครับหรือว่ากดดูในเลทสุ่มแล้วไม่มีอยู่บางคนอาจจะเห็นเป็นแบบนั้นแต่คนนึงอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอยู่นะ มันก็ไม่โอ้โหตกใจบราวมาครับคือมันก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่มีนะครับเพราะในอดีตเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น1ครั้งถ้วนนะครับที่มันไม่มีจริงๆหมายความว่าไม่มีคนเปิดได้เลยในช่วงเวลานั้นๆนะครับตัวเกมเขาก็เคลมให้นะครับเขาก็คืนให้หมดนะคือรูบี้นะครับคือตั๋วกาชาให้ทั้งหมดในอดีตเคยมีครับแต่มันต้องไม่มีจริงๆแต่เท่าที่ดูเนี่ยคือเอาจริงนะก็เกลือแหละเอาตรงๆนะครับก็มีความเกลืออยู่นะครับแต่ว่ามันก็ มีคนได้บ้างนะครับ ประมาณนี้อันนี้ผมออกแล้วนะเพราะว่าเพิ่มโอกาสครับเดี๋ยว หลังเที่ยงคืนคงจะมี ID อื่นๆนะครับไล่เปิดตามมาเพิ่มเติม อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับคือก็ยังมีคำถามเดิมๆมานะครับว่า Ranger ตัวเก่าจะตกยุคไหมนะครับมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเบื้องต้นนะครับต่อให้ Ranger เป็น9ดาวแต่ถ้าเกิด skill กากอย่างเงี้ยเราจะไปพึ่งความสามารถ hyper กับความสามารถ9ดาวอย่างเดียวหรือเปล่านะครับมันก็ไม่ใช่นะผมมองว่าเบื้องต้นก็ต้องเป็นที่ตัว Ranger ก่อนนะครับว่าถ้า skill มันดีนะครับ skill เจ๋งอยู่แล้วนะครับยิ่งความสามารถ hyper ดีด้วยหรือนะครับ9ดาวนะครับเราได้ความสามารถปลุกพลัง9ดาวดีๆเข้ามาเนี่ย มันก็จะเสริมความแกร่งมากขึ้นนะครับID 2ผมลงทุนเลยนะครับก็คาดว่าจะเปิดให้หมดเลยที่เก็บสะสมมานะแล้วก็รอบเดียวไปเลยนะครับ ไม่ได้ก็ เก็บยาวนะครับเพราะว่าเป้าหมายก็จะเป็นโคโรโบนะครับสิงหาคมนะ เพราะว่าโคโรโบก็จะต้องเป็น9ดาวนะครับนี้สัญญาตกลงเรียบร้อยนะครับส่วนย้อนหลังก็ตามที่บอกนะว่าที่บอกมามันคือให้ลุ้นกันเพราะเราไม่รู้ในเนื้อหาสัญญานะครับเราอ้างอิงตอนศักยภาพนะครับว่ามันเคยเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้นะอันนี้แอบเสียใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบาง ID ก็จะไม่มีเลยครับตัวที่สามารถทำเป็น9ดาวได้นะครับอย่าง ID นี้ก็ถือว่าไม่มีนะ ของผมจะมี ID 3นะที่มีช้างแอลลี่ID หลักมีมูนหมวกมีมูนหมวกนะครับ มี ID ไหนอีกอย่างพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะรอนะครับ พีโก้ครับจริงๆเนี่ยผมเห็นมาเป็นเดือนแล้วนะพีโก้นะครับใน Guild War นะครับทีมระดับสูงๆเนี่ยเขาใช้พีโก้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ทาง cri นะครับใน Guild War เนี่ยโอ้โหมัน cri ค่อนข้างจะหนักเนื่องจากว่า Ranger มันปล่อยได้แค่ชุดเดียวใช่ไหมพอปล่อยได้แค่ชุดเดียวปุ๊บเนี่ยก็ คือพอตายปุ๊บก็ตายเลยนะครับโอ้พีโก้นี่บอกเลยครับว่าเป็นตัวที่แอบใช้ใน Guild War ได้ค่อนข้างจะดีนะ สำหรับคนที่มีทีมทาง cri มีพวกหนอนแสงพวกเรนนะพวกชินจังนะ อันนี้ผมจะลงทุนนะครับ ลงทุนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูครับว่าตัวเกมจะอัปเกรดเข้ามาหรือยัง ยังไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะ อ๋อหรือว่าอยู่ในร้านไหนเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ เหมือนจะยังไม่ได้อัปเกรดเข้ามานะ รูนธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ อาจจะเป็นสายป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับแล้วก็ต้องการวัตถุดิบ ต้องการวัตถุดิบนะครับในนี้นะครับที่แบบว่าซื้อเอาเลยนะสำเร็จรูปนะ ขอซื้อครับเผื่อโชคดีนะครับตอนนี้เป้าหมายก็จะเป็นตัวของบราวน์นะครับไอดีนี้นะครับ เน้นเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะย้อนไปเปิด ID หลัก ID หลักเปิดเมื่อวานไปแล้วนะครับก็มีการกักตั๋วไว้นะครับเพราะว่ายังไม่เพิ่มโอกาส เดี๋ยวผมอาจจะได้เปิด2 ID นะครับในคลิปนี้ ID 2 กับ ID หลักนี่ไงบราวน์จริงๆด้วย โอเคนะครับกลั้นใจนะครับคือเกียร์นะครับถามว่าเกียร์น่าสนใจไหมมีคนถามเข้ามาเกียร์น่าสนใจอยู่แล้วนะครับเกียร์7ดาวนะครับเพราะว่า เกียร์นะครับในส่วนของห่วงยางครับมันก็เป็นเกียร์ป้องกันนะครับพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่มันพื้นฐานดีอยู่แล้วนะและเป็นเกียร์ของสายพลังด้วยนะครับก็ เจ๋งอยู่เหมือนกันนะส่วนปืนครับผมมีนะที่ ID หลักแต่ผมว่าปืนยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามันสำหรับคนที่ไม่มีเกียร์นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับฉะนั้นเนี่ยใครเลือกจะไปเปิดเกียร์ก็ได้นะตามความชอบเลยนะครับแต่ผมขอเน้น Ranger ก่อนเป้าหมายตอนนี้ครับ คือ Ranger 9ดาวครับ แต่ผมจะได้ปั้นแน่ๆนะ1ตัวนะเจสสิก้าจันทรานะครับ แล้วก็บราวน์มาลุ้นกันนะ600 ruby ครับ2รอบ ไม่ได้เก็บยาวครับ อาจจะมีมาเปิดบ้างครับด้วยตั๋วกาชานะส่วน ruby ก็แน่นอนนะ เป้าหมายคือคนโอ้โหดีอามาเต้นมาเล่นกันใหญ่เลย โอ้โห โคนี่นักเรียนนะครับ ดานิเอลผู้อัญเชิญโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลย เนี่ยหมดใจอยู่เหมือนกันนะหมดใจจะเปิดแล้วครับโอ้โหเอา3ร่างอะไรวะเนี่ยโอ้โหถ้ามี hyper ได้มันมาอีกเนี่ยโอ้โหดานิเอล โอ้โหนี่ทุเรศครับทุเรศครับต้องใช้คำว่าทุเรศเลยนะครับดูนะครับ7ดาว8ดาวธรรมดา8ดาว ultra โอ้โหถ้ามี hyper นี่ถ้าสามารถเปิดได้ด้วย hyper นี่มานะโอ้โหนี่คือนักเรียนจริง อ่ะต่อไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่บอกนะคือเข้าใจอยู่เหมือนกันว่าสายฟรีที่แบบเฮ้ยเก็บสะสมมาเยอะเก็บสะสมมานานวางแผนแล้วแต่เปิดไม่ได้มีนะผมเห็นใจนะครับผมเองก็เคยเป็นนะแต่ด้วยความที่ว่าเรามีหลาย ID นะครับเราก็เลยจะค่อนข้าง ไม่เป็นไรรอครับอดทน เล่นด้วยทีมเดิมไปก่อนคือเราอาจจะแค่ไม่มี Ranger นะครับไปคุยกับชาวบ้านเขาว่าเฮ้ยเปิดได้ตัวใหม่เฮ้ยอยากลองเฮ้ยอยากเล่นมันจะเป็นแค่จุดนั้นนะครับแต่ว่าถ้า Ranger ตัวเดิมนะครับมันเป็นตัวที่ดีอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็เล่นได้ดีอยู่นะ อันนี้ไม่ละขี่ช้างขี่ม้าขี่วัวขี่ควายเอาไว้ให้หมด โอ้โหอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ2ตัว โอเค2ตัวนี่เดี๋ยวมันไส้นะทำสองตัวไปเลยนะครับโอ้โหนี่คือก๊อปปี้วางกันใหญ่เลย อ่ะไม่เป็นไรนะอันนี้ถือว่าออกอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงเดี๋ยวเปิด ID หลักด้วยนะครับอ่ะผมขอล็อกนะด้วยความที่ว่า อาจจะลองครับว่า โอ้แต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าการจะทำ2ตัวนะครับเป็น9ดาวเนี่ย วัตถุดิบแบบมันไม่พอนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปรอลุ้นนะอ่ะส่วนตรงนี้ครับมีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับว่าสร้างร่างโคลนนะครับเวลาปล่อยออกมาเนี่ยมันติดความสามารถ2ตัวไหมติด2ตัวครับเพราะว่าสร้างร่างโคลนเนี่ย Ranger ที่มันแยกร่างออกมาเนี่ยมันไม่ถูกปรับลด status ทั้งหมดนะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ปล่อยออกมานะครับพวกทางตัวหนืดและหนืดนะครับติดนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่เฮ้ยได้อยู่นะ ถ้าเกิดเรามองในมุมนั้นนะว่าสมมุติว่าเล่นเป็นทาง Ranger ตัวหนืดและหนืดนะครับส่วนไลฟ์แท็กก็น่าสนใจนะครับส่วนตัวของ เจสสิก้าน้ำนะครับก็ ใบนะครับลดหลบลดต้านแต่ไม่ทะลุนี่มาทะลุ skill 2ครับก็เป็น damage ทะลุ stun นะครับคอมมู Ranger ค่อยมาที่หลังนะส่วนตรงนี้มีความน่าสนใจตรง ตัวหนืด เดี๋ยวผมคงจะปรับ ID เนี้ยเป็นทางตัวหนืดแล้วก็บินนะครับเพราะว่าผมมีตัวนี้อยู่ มีตัวหนืดอยู่นะครับมีนะครับมีนี่ตัวนี้ก็มีเดี๋ยวหมั่นไส้ปั้นตัวนี้ max เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ID นี้คงจะแบบโมโหครับทำมันซะ2ตัวเลยแล้วกันเดี๋ยวผมลองดูเล่นๆนะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดต่อเดี๋ยวเปิดต่อ ID หลักนะครับเดี๋ยวเปิดต่อ ID หลักนะเดี๋ยวผมลองดูสักนิดนึงนะครับในเรื่องของวัตถุดิบแบบนี้ผมแยกทำเป็น2ตัวเลยนะด้วยความสามารถนะครับด้วยความสามารถ hyper นะครับที่ทำแบบนี้ได้นะครับทำเป็น2ตัวได้นะครับ คือหมั่นไส้เป็นพิเศษครับอัปเกรดสูงสุด โอเควัตถุดิบพร้อมนะครับ เดี๋ยวเช็คดูครับว่ากบ อัลตร้านะครับมีกี่ตัวนะครับ อ๋อถ้าเกิดตีบวกในคลิปนี้น่าจะยังไม่ไอ้นี่นะ เยอะไหมเนี่ยโอ้48ตัวอ่ะโอเคพอครับ พอแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปิดกันต่อ ID หลักครับ มาเปิดกันต่อที่ ID หลักนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมคงจะทำตัวมูลนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเลือกได้นะครับพีชีพ2นะครับ Last Attack ครับแล้วก็ สร้างร่างโคลนก็ถือว่ามีความน่าสนใจทั้งหมดนะส่วนวัตถุดิบก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ถ้าจะทำผมขาดอะไรบ้างนะครับก็ต้องตรงนี้นะ ในส่วนของหินปลุกพลังนะครับก็ต้องไป รอนิดนึงนะภารกิจนะครับแล้วก็ด่าน เดี๋ยวเปิดก่อนดีกว่า โอเค มาลุ้นกันครับ หลักๆคืออยากจะทำมาทดสอบดูกันนะครับว่าเฮ้ยทำแล้วมันเจ๋งแค่ไหน ใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะเน้นเลยครับ Ranger เบื้องต้นนะครับก็ ต้องเน้น skill Ranger ก่อนแหละนะครับถ้า skill ดีเนี่ยมันไม่ต้องทำเป็นร่างอะไรก็ได้นะใช้ Ultra ก็โหดได้นะครับหลายตัวนี่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับ เอาเบื้องต้นเนี่ยเอา skill Ranger ก่อน นะครับตามมาด้วยความสามารถ hyper แต่ว่ารอบนี้นะครับ Ranger ตัวใหม่ถือว่าความสามารถ hyper น่าสนใจนะ แล้วถ้าเกิดทำ max ครับก็9ดาวนะครับ คือตอนนี้นะครับสิ่งที่จะแนะนำน้องๆคือต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยกบจะไม่เยอะยิ่งถ้าเป็นคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีกบ20ตัวแค่ชุดเดียวนะผมแนะนำเลยนะว่าอดทนรอก่อนก็ได้นะครับถ้าวัตถุดิบมีเยอะอยากจะสนุกนะครับทำเจสสิก้าแดงนะครับที่ตัวเกมแจกก็ได้นะ หรือว่าตัวเดิมสมมติอาจจะมีสมมติเล่นใหม่ก็คงไม่น่ามีนะ ก็แนะนำนะครับว่า ให้เก็บกบเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะโคโรโบสิงหาคมนะครับ พอได้ตัวเก่งมานะครับ max ปุ๊บนะครับวัตถุดิบครบพอดีนะครับทำเป็น9ดาวนะครับยกระดับทีมได้เลยทันทีคือถ้าเกิดเป็น ID สร้างใหม่อย่างที่ผมบอกนะคือตอนนี้ผมมองว่าถ้าเป็น ID สร้างใหม่นะครับแล้วถ้าโชคดีนะเปิดได้ Ranger ตัวเก่งด้วยเนี่ยมันอาจจะได้กบนะครับกบดำ40ตัวเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวเกมเหมือนจะแบบเฮ้ยแจกเยอะกว่าเดิมเยอะมากนะคือช่องทางการแจกมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละอย่างที่บอกครับมันอยู่ที่เรานะว่าตอนเปิดกาชาเนี่ยถ้าดวงซวยต่อเนื่องมันก็โอเคแหละเราก็เข้าใจได้นะว่าแบบนี้คือมันก็เซ็งนะครับแต่ว่าถ้าเดิมเนี่ยตัว Ranger เราดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องอดทนวางแผนต่อไปนะครับคือตอนนี้สำคัญสุดคือมันคือกบนะครับที่จะต้องเน้นแล้วนะว่าอยากจะทำตัวไหนทำแล้วแบบมีประโยชน์ต่อทีมเยอะๆนะครับ อาจจะไม่ได้แบบปั้นแบบเกลอแล้วอะเอาจริงนะ ซึ่งที่เหลือเนี่ยสมมติคนเล่นมาสักพักหนึ่งนะอาจจะมีตัว max 4-5 ตัวแล้วนะก็ไปลุ้นนะครับโดยเฉพาะ Ranger ตัวปกติเน้นไปเลยนะตัวปกตินะครับแล้วก็อาจจะมีแสงมืดเก่าในบางตัวอันนี้ต้องรอดูย้อนหลังนะครับ เก็บวัตถุดิบกันก่อนช่วงนี้นะ คือผมเองก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างที่บอกมีแค่ ID หลักแหละที่ เดี๋ยวดูก่อนนะก็ไม่แน่นะครับถ้า รีบเร่งนะครับก็อาจจะต้องหา มันไม่ใช่เดี๋ยวผมดูด่านพิเศษนะครับว่าเปิดหรือยังนะโอ้โหเน่าครับเนี่ยไอดีหลักเน่านะครับซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เติมนะ คิดว่าไม่ได้เติมนะเดี๋ยวดูแพ็กเกจนิดนึงนะครับ อ่ะแพ็กเกจ หินปลุกพลังนะครับอัดได้กี่ชิ้นอยากรู้เหมือนกัน ได้ชิ้นเดียวเป็นผมผมก็ไม่ซื้อนะเป็นผมผมรอตัวเกมแจกนะครับทั้งที่ผมเนี่ยจริงๆควรต้องรีบทำคลิปให้ดูนะครับอาจจะเดี๋ยวผมรอดูแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มันแจกมาชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ต้อง login อีก7วันเห็นไหมขนาดเติมก็ต้องรออีก7วันนะ ก็แบบอ่ะพักไว้ก่อนดีกว่าอ่ะส่วน part นี่ผมเติมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ stage พิเศษนิดนึงนะครับ Ranger ล้นคลังครับล้นไปหมดทุกอย่าง เปิดแบบ โอ้โหเน่าเละเทะหมดเลยนะอ่ะย่อยทิ้งไปหมดเลยครับเพราะไอ้นี่หลักก็ ไอตัวพวกนี้คงจะไม่ค่อยมีค่ามากนักอ่ะผมย่อยไอ้นี่ดีกว่า นี่อ่ะย่อยทิ้งไป ย่อยทิ้งไปเลยครับเอาคริสตัลนะครับเพราะว่าตอนเปิดกาชา point ครับได้มาค่อนข้างจะเยอะมาก จริงๆตรงนี้เนี่ยบางคนเขาอาจจะไปตีบวกทำตัวP100ได้ประมาณนี้นะ นี่ดูครับโอ้โหยาวเลยทีเดียวไม่เป็นไรย่อยไป15ตัวนะครับเพื่อที่จะไปดู stage พิเศษกันนะครับเพราะว่านะครับ วัตถุดิบใหม่นะครับยังไม่เปิด อ๋อ เปิดวันอาทิตย์โอเคขออภัย ลืมครับว่า ดาวเคราะห์ใหม่นะครับ ก็จะเป็น หอสมุดลึกลับนะครับหอสมุดลึกลับก็จะเปิดในวันอาทิตย์นะนี่เห็นไหมต่อให้มีเงินตอนนี้นะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะเติมแพ็คนะครับก็กว่าจะได้นะเติมแพ็คกว่าจะได้ก็อีก7วันนะครับกว่าจะได้นะครับซึ่งตรงนี้ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันมีแจกอะไรบ้างนอกเหนือจาก ไอ้นี่นะมีรูนหินไหมนะครับ ที่เหลือก็ต้องมาไล่เก็บเอาตอนนี้นะครับ special หอสมุดลึกลับนะครับก็ต้องไปคือวันอาทิตย์กลายเป็นวันที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถ้าสมมติมันแจกเยอะมากเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมมีโอกาส รีด่านอยู่เหมือนกันนะ น้ำยาแห่งพลังนะครับ เดี๋ยวดูนะคือตอนนี้เราจะเน้นกันที่ อันนี้คือแจกอะไรเนี่ยอ๋อแจกกบ hyper นะครับเป็นตัวเจสสิก้านะครับ โอ้แจกกบ hyper เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหทำรูปซะสวยเลยเราก็งงๆนะมันยังดูใหม่ๆนะครับ อ่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับในหีบสมบัติก็ไม่แน่นะอาจจะมีลูกแก้วหินอยู่นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ดูนะคือตอนนี้เราต้องการแค่นะครับหินปลุกพลังครับ โอ้อันนี้ก็อีกนานอยู่เหมือนกันนะ อัพเลเวลเจสสิก้าเอเจนต์แดงนะครับจนถึงเลเวล220นะครับ ผมเคยทำไปหรือยังเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะทำไมต้องเป็นเวล220นี่ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะ เอเจนต์แดงนะครับเป็นธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะผมจะไม่ได้ย่อยทิ้งเลยนะครับของผมนี่สอนเสมอนะครับอะไรที่ไม่ได้หาได้ แบบฟรีๆโดยตลอดเวลาเนี่ยผมจะไม่ย่อยทิ้งเลยนะครับจะเก็บตลอดนะ เอาไปไหนอ่ะ อันนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคือตัวนี้ด้วยความที่ว่า skill เดิมนะครับมันอาจจะแบบดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ สร้างร่างโคลนครับแล้วทำอันนี้อีกเป็นอะไรอีก โอ้นะครับก็ ถือว่าเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าตัวเกมเขาแจกมาเรื่อยๆนะก็แค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาเปิดกาชานะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วที่ ID 2นะครับก็เดี๋ยวต้องใช้เวลานะครับในการเก็บสะสมวัตถุดิบนะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะ ว่าแบบ วัตถุดิบครบนะครับทำเป็น9ดาวนะครับจะได้มาดูกันว่าทำแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับขอได้ Ranger ตามที่ต้องการครับแล้วก็สายฟรีนะอดทนนะมันใช้เวลานะครับก็เดี๋ยวมีช่องทางการแจกอีกเรื่อยๆแหละอย่างที่บอกว่าอยู่ที่เรานะว่าจะเลือกวางแผนกันหรือเปล่าแล้วหรือว่าจะเลือกยอมแพ้นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ